ค่ะกำลังจะตัดริบบิ้นนะคะสำหรับพิธีเปิดงานเทศกาลอาหารดีศรีสำโรงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะพิธีการเปิดนะคะเทศกาลอาหารดีศรีสำโรงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านผู้มีเกียรติบนเวทีแห่งนี้นะคะที่ได้ร่วมมาเป็นสักขีพยานในการตัดริบบิ้นเปิดงานเทศกาลอาหารดีศรีสำโรงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าผู้ดังเหลือเกินนะคะอลังการสำหรับงานเทศกาลอาหารดีศรีสำโรงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ อ่าสวยงามค่ะ ท่านสามารถปรบมือได้นะคะถ้าชอบพลุต่างๆที่ขึ้นไปสู่บนท้องฟ้านะคะ มีส่วนร่วมค่ะมีส่วนร่วมนะคะวันนี้เราสนุกสนานอย่างแน่นอนนะคะบนเวทีแห่งนี้นะคะรวมไปถึงการแสดงต่างๆบนเวทีแห่งนี้นะคะวันที่สี่อย่าลืมนะคะการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ค่ะขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะคะขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีสำโรงท่านประธานสภาเทศบาลตำบลศรีสำโรงนะคะท่าน